ในโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ มีบรรยากาศที่แฝงด้วยความลึกลับและเงียบสงบ จนทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาต้องหยุดมองโรงแรมนี้มีประวัติความเป็นมานับ10 ปี และเคยเป็นสถานที่พักอาศัยของผู้คนหลากหลายกลุ่มตั้งแต่ผู้มาเยือนที่เป็นนักเดินทางธรรมดาไปจนถึงนักธุรกิจที่ต้องการความเงียบสงบในการทำงาน ภายในโรงแรมนี้มีห้องหนึ่งที่ไม่เคยมีใครได้เข้าไปพักอาศัยมานานนับ10 ปีห้องหมายเลข 13 เป็นห้องที่ถูกปิดตายด้วยเหตุผล ที่ไม่เคยมีใครบอกกล่าวทุกคนในโรงแรมรู้ดีว่าห้องนี้เป็นห้องต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรือแม้กระทั่งพูดถึงมัน แต่ในวันหนึ่งมิ่งขวัญพนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงาน ในโรงแรมนี้กลับรู้สึกสนใจห้องหมายเลข 13 ขึ้นมาด้วยความอยากรู้และความท้าทายที่เกิดขึ้นในใจเขาเริ่มถามไถ่พนักงานคนอื่นเกี่ยวกับห้องนี้แต่กลับได้รับเพียงแค่ความเงียบและการหันหน้าหนีจากคนที่เขาถาม ไม่มีใครพูดถึงห้องนั้นหรอก พนักงานคนหนึ่งพูดกับมิ่งขวัญอย่างเคร่งขรึม ถ้ารู้จักดีก็อย่าถามถึงมันอีกเลยดีกว่า คำตอบนั้นทำให้มิ่งขวัญยิ่งรู้สึกท้าทาย และอยากรู้ความจริงมากขึ้น เขาจึงตัดสินใจที่จะหาคำตอบด้วยตัวเอง ในคืนหนึ่งที่โรงแรมเงียบสงัดมิ่งขวัญตัดสินใจที่จะเข้าไปในห้องหมายเลข 13 เขาเดินไปที่ประตูห้องด้วยหัวใจที่เต้นแรง และใช้กุญแจสำรองที่เขาหามาได้เปิดประตูเมื่อประตูถูกเปิดออกเขาพบว่าภายในห้องมีเพียงความมืดมิด และความเงียบที่แฝงด้วยความเย็นเฉียบ ห้องหมายเลข 13 ดูเหมือนจะไม่ได้ถูกใช้งานมานานเฟอร์นิเจอร์ในห้องถูกคลุมด้วยผ้าขาว และมีฝุ่นก่อเต็มไปหมดมิ่งขวัญเริ่มสำรวจห้องนั้นทีละมุมแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ในที่นี้ เสียงนั้นเบาบางราวกับเสียงกระซิบที่ลอยมาในอากาศ ช่วยด้วย เสียงนั้นดังขึ้นจากมุมห้องที่มิ่งขวัญยืนอยู่ มิ่งขวัญรู้สึกว่าขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีเขาพยายามบอกตัวเองว่าเสียงนั้น อาจเป็นเพียงจินตนาการของเขาเองแต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้เสียงนั้นมันกลับชัดเจนขึ้น ช่วยฉันด้วยเสียงนั้น เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้เบาๆที่ทำให้ใจของมิ่งขวัญรู้สึกหนาวเหน็บ เขาตัดสินใจที่จะหาที่มาของเสียงนั้นมิ่งขวัญเริ่มเคลื่อนตัวไปยังมุมที่เสียงดังมาจากเขาพบว่ามีประตูเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังผ้าม่านขาดๆเมื่อเขาเปิดประตูนั้นออกเขาพบกับห้องเล็กๆที่มีเพียงเตียงนอนเก่าๆและกระจกบานใหญ่ติดผนัง เสียงร้องไห้ยังคงดังอยู่ในห้องนี้และเมื่อมิ่งขวัญเดินเข้าไปใกล้กระจกเขาเห็นเงาสะท้อนของหญิงสาวคนหนึ่งในกระจกเธอนั่งอยู่บนเตียงในชุดขาวร่างของเธอซีดเซียวและดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เธอเป็นใครมิ่งขวัญถามออกไปด้วยเสียงที่สั่นไหว หญิงสาวในกระจกเงยหน้าขึ้นมองมิ่งขวัญและน้ำตาของเธอก็ไหลลงมาฉันถูกขังอยู่ที่นี่ช่วยฉันด้วยเธอพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือและเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน มิ่งขวัญรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่เคยคาดคิดเขาพยายามที่จะหาทางช่วยเหลือหญิงสาว ในกระจกแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามทำอะไรกระจกนั้นกลับไม่ขยับเขยื้อนและเธอก็ยังคงติดอยู่ในนั้น ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไรต่อเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากด้านหลังของเขามิ่งขวัญหันกลับไปและเห็นเงามืดที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาเขามันเป็นเงาของชายคนหนึ่งที่สูงใหญ่และเขารู้ทันทีว่าเขาไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไป มิ่งขวัญรีบวิ่งออกจากห้องหมายเลข 13 โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลยเสียงร้องไห้ของหญิงสาวยังคงดังอยู่ในหูของเขาแต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถช่วยเธอได้ในตอนนี้ หลังจากที่มิ่งขวัญหนีออกมาจากห้องหมายเลข 13 เขาก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นภาพของหญิงสาวในกระจกยังคงหลอกหลอนเขาในความคิดทำให้เขาไม่สามารถนอนหลับได้สนิทในคืนนั้น วันรุ่งขึ้นมิ่งขวัญพยายามที่จะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเขาพยายามทำงานตามปกติแต่ไม่ว่าพยายามเท่าไหร่ใจของเขาก็ยังคงวงเวียนอยู่กับคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบเกี่ยวกับห้องหมายเลข 13 เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในโรงแรมนี้บางอย่างที่อาจเกี่ยวข้องกับหญิงสาวในกระจก หลังจากทำงานเสร็จมิ่งขวัญตัดสินใจไปหาพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานที่โรงแรมนี้มานานชื่อว่าลุงเพิ่มซึ่งเป็นคนเก่าแก่ของที่นี่ลุงเพิ่มเป็นคนเดียวที่มิ่งขวัญคิดว่าน่าจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับห้องหมายเลข 13 มากที่สุด ลุงเพิ่มนั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องเก็บของเมื่อมิ่งขวัญเดินเข้าไปหาลุงเพิ่มหันมามองด้วยสายตาที่แสดงถึงความสงสัย ลุงครับผมมีเรื่องจะถามมิ่งขวัญพูดเบาๆเขารู้สึกว่าตัวเองอาจจะกำลังล่วงเกินลุงเพิ่มอยู่แต่ความอยากรู้กลับทำให้เขาหยุดไม่ได้ลุงรู้เรื่องห้องหมายเลข 13 ไหมครับ ลุงเพิ่มนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะถอนหายใจเบาๆทำไมถึงถามเรื่องนี้ล่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะไปยุ่งเกี่ยว เมื่อคืนผมเข้าไปในห้องนั้นมามิ่งขวัญเริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ลุงเพิ่มฟังลุงเพิ่มฟังอย่างตั้งใจและเมื่อมิ่งขวัญเล่าถึงตอนที่เขาเห็นหญิงสาวในกระจกลุงเพิ่มก็สะดุ้งและใบหน้าของเขาซีดเซียวลง เจ้าหนูเจ้าทำอะไรลงไปลุงเพิ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัวเจ้าควรจะอยู่ให้ห่างจากห้องนั้น มิ่งขวัญมองลุงเพิ่มด้วยความสับสน ทำไมล่ะครับมีอะไรที่ผมไม่รู้เกี่ยวกับห้องนั้น ลุงเพิ่มถอนหายใจอีกครั้งก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้นมานานหลายปี ห้องหมายเลข 13 ไม่ใช่แค่ห้องธรรมดาหรอกนะเมื่อหลายปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าพักที่ห้องนั้น เธอเป็นลูกสาวของเศรษฐีชื่อดังเธอสวยและมีอนาคตที่สดใส แต่แล้วเธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน ลุงเพิ่มเล่าอย่างช้าๆมีคนพบเธออีกทีในห้องนั้นเธอตายอยู่ในห้องน้ำร่างกายของเธอซีดขาวและดวงตาของเธอยังคงเปิดอยู่เหมือนกับกำลังมองบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัว หลังจากนั้นโรงแรมก็ปิดห้องนั้นและไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลยจนกระทั่งเมื่อคืนเจ้าหนูนั่นแหละที่ไปเปิดมันอีกครั้ง มิ่งขวัญเริ่มรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาจนขนลุกแล้วทำไมเธอถึงยังอยู่ที่นั่นล่ะครับทำไมเธอถึงไม่ไปสู่สุคติ ลุงเพิ่มมองมิ่งขวัญด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าวิญญาณของเธอยังคงถูกกักขังอยู่ที่นั่น เพราะเธอยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเธอตายด้วยความเจ็บปวดและยังไม่ได้รับคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ แล้วผมจะช่วยเธอได้ยังไงล่ะครับมิ่งขวัญถามอย่างเร่งร้อน ลุงเพิ่มสายหน้าเบาๆมันไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าหนูแต่ถ้าเจ้าต้องการจะช่วยเธอ เจ้าต้องหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น แต่มันผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ ผมจะหาคำตอบได้ยังไงมิ่งขวัญรู้สึกว่ามันเป็นภารกิจที่ยากเกินไปสำหรับเขา ไม่มีใครรู้แต่เจ้าต้องระวังตัวเองให้ดี เพราะเมื่อเจ้าเปิดประตูนั้นออกมา เจ้าก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้แล้ว ลุงเพิ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหมาย มิ่งขวัญนั่งเงียบไปชั่วครู่เขารู้ว่าตอนนี้เขาไม่สามารถถอยหลังได้แล้วเขาต้องหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องหมายเลข 13 ไม่เพียงเพื่อช่วยวิญญาณที่ถูกกักขังแต่ยังเพื่อช่วยตัวเขาเองด้วย คืนต่อมามิ่งขวัญยังคงถูกหลอกหลอนด้วยภาพของหญิงสาว ในกระจกเขารู้สึกถึงความเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งห้องแม้จะพยายามข่มตาหลับเท่าใดแต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ยังคงกดทับเขาอยู่ตลอดเวลาเสียงกระซิบที่แผ่วเบาราวกับลมพัดผ่านหูอยู่ตลอดทั้งคืนทำให้เขายิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ไม่ใช่แค่ภาพหลอน เช้าตรู่มิ่งขวัญตัดสินใจไปยังห้องเก็บเอกสารของโรงแรมเขาหวังว่าจะเจอข้อมูลหรือหลักฐานบางอย่างที่เชื่อมโยงกับการตายของหญิงสาวในห้องหมายเลข 13 ลุงเพิ่มบอกว่าการตายของเธอถูกปกปิดไว้อย่างแน่นหนาและไม่มีใครกล้าเปิดเผยรายละเอียดของเหตุการณ์นั้นมิ่งขวัญรู้ว่าถ้าจะหาความจริงเขาต้องเริ่มต้นจากที่นี่ ห้องเก็บเอกสารของโรงแรมตั้งอยู่ที่มุมห่างไกลของตึก หลังจากเดินผ่านทางเดินแคบๆที่แทบไม่มีใครใช้มิ่งขวัญก็เจอประตูไม้เก่าที่มีร่องรอยการใช้งานมานานหลายปีเขาเปิดประตูเข้าไปพบกับกองเอกสารและแฟ้มที่วางกระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งห้อง บรรยากาศในห้องนั้นช่างอึดอัดและเต็มไปด้วยฝุ่นที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ มิ่งขวัญเริ่มค้นหาข้อมูลจากแฟ้มที่เก่าคร่ำคร่าข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าเก่าๆบางส่วน ถูกเก็บไว้อย่างละเอียดแต่เขาก็ยังไม่พบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่เขากำลังตามหาเลย ผ่านไปหลายชั่วโมงมิ่งขวัญก็พบกับแฟ้มเอกสารที่ถูกเก็บไว้อย่างลึกลับไม่มีชื่อหรือหมายเลขกำกับไว้แต่เมื่อเขาเปิดดูเนื้อหาในนั้นเขาก็พบกับบันทึกที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การตายของหญิงสาวคนนั้น ในบันทึกนั้นกล่าวถึงลูกสาวของเศรษฐีที่ชื่อคุณภาซึ่งเข้าพักที่โรงแรมเมื่อ 20 ปีก่อนเธอถูกพบว่าเสียชีวิตอย่างปริศนาในห้องหมายเลข 13 โดยไม่มีบาดแผลหรือร่องรอยของการต่อสู้สาเหตุการตายของเธอถูกระบุว่าเป็นอาการช็อกจากสภาวะทางจิตซึ่งทำให้มิ่งขวัญสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างที่ถูกปิดบังไว้ในคืนนั้น เขาอ่านต่อไปจนกระทั่งเจอข้อความที่ทำให้เขาขนลุกอย่างไม่อาจหักห้ามเสียงร้องไห้ของเธอยังคงได้ยินอยู่ในห้องนั้นแม้จะผ่านมาหลายปีไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องนั้นตั้งแต่นั้นมา ยกเว้นเพียงพนักงานทำความสะอาดที่ถูกบังคับ ให้ทำความสะอาดแต่ทุกคนที่เคยเข้าไปล้วนได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรง มิ่งขวัญปิดแฟ้มด้วยมือที่สั่นเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้ความจริงที่อันตรายขึ้นทุกทีและในขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นออกจากห้องเก็บเอกสารเขาก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เสียงฝีเท้าที่ไม่คุ้นเคยดังขึ้นเบาๆจากทางเดินข้างนอกมันเป็นเสียงที่แปลก และไม่เหมือนเสียงฝีเท้าของคนปกติมิ่งขวัญเงี่ยหูฟังเสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งมันหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องเก็บเอกสาร มิ่งขวัญหยุดหายใจเสียงหัวใจเต้นรัวอยู่ในอกของเขาเขาพยายามไม่ขยับตัวหรือส่งเสียงใดๆแต่ความตื่นเต้นและความกลัวทำให้ร่างกายของเขาเริ่มสั่นสะท้าน ประตูห้องเก็บเอกสารค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นแต่เงาดำ ที่ไม่มีตัวตนกลับเลื่อนเข้ามาในห้องอย่างเงียบเชียบเงานั้นเคลื่อนที่ไปมาราวกับกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่าง มิ่งขวัญถอยหลังอย่างเงียบๆแต่แล้วเงาดำนั้นก็หันกลับมามองตรงที่เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ซึมซับเข้ามาในร่างกายเมื่อเงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้จนกระทั่งมันอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่นิ้ว เขาไม่สามารถกรีดร้องหรือขยับตัวได้ความกลัวที่ถูกกักขังอยู่ในร่างกายทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่เงาดำค่อยๆยืดตัวขึ้นและเริ่มคลุมร่างกายของมิ่งขวัญ เสียงกระซิบที่แผ่วเบาดังขึ้นในหัวของเขามันเป็นเสียงของหญิงสาวที่เขาได้ยินเมื่อคืนเธอกำลังร้องขอความช่วยเหลือแต่คราวนี้เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความสิ้นหวัง ก่อนที่มิ่งขวัญจะหมดสติลงเขาได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวอย่างชัดเจนว่าช่วยฉันเอาความจริงคืนมา มิ่งขวัญหมดสติลงในที่สุดแต่คำขอนั้นยังคงฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเขา มิ่งขวัญรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งภายในห้องพักของเขาเองเขาจำไม่ได้ว่ากลับมายังห้องได้อย่างไรแต่รู้เพียงว่าร่างกายของเขาหมดเรี่ยวแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนความทรงจำเกี่ยวกับเงาดำในห้องเก็บเอกสารยังคงชัดเจนอยู่ในหัวเขาแม้ตอนนี้เขาจะรู้สึกเหมือนผ่านพ้นฝันร้ายมาแล้ว แต่สิ่งที่เขาประสบเมื่อคืนมันช่างชัดเจนเกินกว่าที่จะเป็นเพียงแค่ความฝัน มิ่งขวัญลุกขึ้นจากเตียงและสังเกตเห็นแผลรอยเล็บเป็นรอยขีดลึกที่ต้นแขนของเขาซึ่งไม่เคยมีมาก่อนรอยแผลนี้เหมือนถูกทำขึ้นจากบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์มันเป็นหลักฐานชิ้นแรกที่บ่งบอกว่าความกลัวที่เขาเผชิญนั้นเป็นของจริง เสียงเคาะประตูดังขึ้นขณะนั้นเองมิ่งขวัญรู้สึกใจหายว่าเพราะกลัวว่าจะเจอกับบางสิ่งบางอย่างอีก แต่เมื่อเปิดประตูเขาพบกับลุงเพิ่มที่ยืนอยู่หน้าห้องด้วยสีหน้าเคร่งเครียด คุณมิ่งผมว่าคุณควรไปจากที่นี่เสียก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายไปกว่านี้ลุงเพิ่มพูดเสียงสั่นวิญญาณของคุณภากำลังไม่สงบและผมเชื่อว่ามันจะไม่หยุดจนกว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย มิ่งขวัญพยักหน้าแต่ความอยากรู้อยากเห็นในใจของเขายังคงพุ่งพล่านผมคิดว่าผมเข้าใกล้ความจริงแล้วครับลุงเพิ่มแต่ผมยังไม่รู้ว่าเธอต้องการให้ผมทำอะไร ลุงเพิ่มถอนหายใจลึกคุณมิ่งความจริงที่ถูกปิดบังไว้มันลึกซึ้งกว่าที่คุณคิดมันไม่ใช่แค่การตายของคุณภา แต่มีอะไรบางอย่างที่ใหญ่โตและชั่วร้ายกว่านั้นมาก คุณภาเธอถูกบังคับให้ต้องเก็บความลับนี้ไว้จนกระทั่งเธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไป แล้วความลับนั้นคืออะไรมิ่งขวัญถามด้วยความสงสัย ลุงเพิ่มเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะเอ่ยปากมีการเสียชีวิตหลายครั้งที่เกิดขึ้นในโรงแรมนี้แต่ทุกอย่างถูกปกปิดไว้อย่างแน่นหนามีบางอย่างที่ผิดปกติในที่นี้และผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับการทำพิธีกรรมบางอย่างในอดีต มิ่งขวัญนิ่งฟังเขาเริ่มเข้าใจว่าภารกิจของเขาไม่ได้จบเพียงแค่การหาความจริงของการตายของคุณภาแต่มันอาจนำเขาไปสู่ความลับที่ซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม ถ้าคุณยังคิดจะหาความจริงต่อ ผมอยากแนะนำให้คุณไปหาผู้ที่เคยอยู่ที่นี่ในช่วงเวลานั้นมีเพียงคนเหล่านั้นเท่านั้นที่อาจรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น ลุงเพิ่มกล่าวพร้อมกับยื่นเบอร์โทรศัพท์ของใครบางคนให้มิ่งขวัญ เขาชื่อคุณสมชายเป็นผู้จัดการเก่าโรงแรมนี้เมื่อ 20 ปีก่อนเขารู้ทุกอย่างแต่ถูกบังคับให้เงียบ ลุงเพิ่มกล่าวต่อ แต่คุณต้องระวัง เขาเองก็ถูกตามล่าโดยบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ความจริงเปิดเผย มิ่งขวัญรับเบอร์นั้นมาและขอบคุณลุงเพิ่มเขารู้ว่า ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเดินหน้าต่อไปแม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตรายและความไม่แน่นอนก็ตาม ในคืนนั้นมิ่งขวัญตัดสินใจโทรหาคุณสมชาย หลังจากที่สัญญาณโทรศัพท์ดังขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งเสียงที่ปลายสายก็ตอบรับอย่างช้าๆเสียงนั้นแหบแห้งและฟังดูเหนื่อยล้า คุณสมชายใช่ไหมครับ ผมชื่อมิ่งขวัญ ผมต้องการพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน มิ่งขวัญกล่าวอย่างรวดเร็ว ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เสียงของคุณสมชายจะตอบกลับมา คุณรู้เรื่องนี้จากที่ไหน ใครส่งคุณมา ลุงเพิ่มบอกให้ผมติดต่อคุณครับ ผมกำลังพยายามหาความจริงเกี่ยวกับการตายของคุณอภา มิ่งขวัญอธิบาย เสียงของคุณสมชายดูเคร่งเครียดมากขึ้น อย่าเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ผมขอเตือนคุณ เพราะมันอันตรายมากกว่าที่คุณคิดมันไม่ใช่แค่เรื่องของผีสางแต่เป็นเรื่องของชีวิตและความตาย แต่ผมมาไกลเกินกว่าจะถอยแล้วครับ มิ่งขวัญกล่าว ด้วยความมุ่งมั่น ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณสมชายเงียบไปอีกครั้งก่อนที่เขาจะกล่าว ถ้าคุณตั้งใจจริงๆ เจอกันพรุ่งนี้ที่สวนสาธารณะใกล้โรงแรมผมจะบอกทุกอย่างที่ผมรู้แต่คุณต้องทำใจไว้ว่าความจริงนั้น มันอาจทำให้คุณต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดคิด มิ่งขวัญรับคำและเตรียมพร้อมสำหรับการพบปะในวันพรุ่งนี้เขารู้ว่าความจริงที่เขากำลังจะเผชิญหน้า อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลแต่เขาก็ไม่มีทางถอยหลังอีกแล้ว ในคืนนั้นเขานอนลงบนเตียงด้วยความคิดที่สับสน และความกลัวที่ไม่อาจปลดปล่อยได้แต่ในความมืดนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆจากมุมห้อง ช่วยฉันพาฉันไปสู่ที่ที่สงบสุข เสียงนั้นชัดเจนและใกล้ขึ้นเรื่อยๆทำให้มิ่งขวัญรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ค่อยๆซึมเข้ามาในร่างกายอีกครั้งความจริงที่เขากำลังตามหาอาจไม่ใช่แค่เรื่องของการเปิดเผยความลับแต่เป็นเรื่องของการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังให้เป็นอิสระ